สวัสดีครับ ผมนาย Weerapat Jeenthai รหัสนักศึกษา 66205130 วันนี้ผมจะมาทำงานสัปดาห์ที่ 7 งานที่ 5 นะครับ ตอนแรกเลือก Static Structure เข้าไปในช่องนะครับ แล้วก็ทำการ Save As ก่อนนะครับ สร้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก New Design Modeler นะครับ แล้วก็กด Look at ที่ XY Plane เลือก Sketch คำสั่ง Line เปลี่ยน unit เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ ก็ Dimension นะครับ อันนี้เป็น100นะครับ เป็น25เป็น25 ฝั่งนี้เป็น300นะครับ กด Zoom to Fit นะครับ เดี๋ยวลองทำใหม่ดูครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไปที่ Modify นะครับ เลือก Fillet ใส่เป็น 25 นะครับ ก็เลือกที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Revolve ครับ เลือกสเก็ต2ตรงนี้นะครับ แล้วกด Apply ก็ Exit กดเซตนี้นะครับ ก็กด Apply นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น 90 องศานะครับ แล้วก็กดเป็น Generate ครับ แล้วกดปิดให้เลยนะครับ Design Model จากนั้นมาที่โมเดลแล้วก็กด Edit นะครับ คลิกขวาที่ Mesh แล้วก็ Generate Mesh ครับ คลิกขวาที่ Static Structure แล้วก็เลือก Displacement ครับ เลือกพื้นผิว เลือกพื้นผิวนี้นะครับ แกน x 0นะครับ แล้วก็กด Apply ครับ เลือก Displacement เหมือนเดิมนะครับ เลือกพื้นผิวฝั่งนี้นะครับ ตั้งแกน Z เป็น 0 แล้วก็ Apply ครับ ก็เหมือนเดิมครับ Insert Displacement เลือกพื้นผิวด้านล่าง ตั้งแกน Y เป็น 0 กด Apply ครับ แล้วก็ Insert แล้วก็ไปที่ Pressure Control ค้างแล้วก็เลือกพื้นผิว 3 พื้นผิวนี้ครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น 35 ครับ จากนั้นกด Apply แล้วคลิกขวาที่ Solution Insert แล้วก็ State Equivalent จากนั้นกด Solve ได้เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะบอกค่ามินค่าแม็กของชิ้นงานนะครับ คลิกขวาที่ solution แล้วก็ insert แล้วก็ stress แล้วก็ normal ครับ ขวาที่ solution insert และ normal stress เดิม ตรงนี้ปรับเป็นแกน y ครับ ก็ insert ที่ solution แล้วก็ normal stress เปลี่ยนเป็นแกน z ครับ Solution insert แล้วก็ deformation แล้วก็ directional จากนั้นกด run ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ Mesh แล้วก็ insert แล้วก็เลือก refinement Control ค้างไว้แล้วเลือก3พื้นผิวนะครับ จากนั้นกด Apply ครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Mesh แล้วก็ Generate Mesh ครับ แล้วก็กด Run ได้เลยนะครับ แล้วก็มากดดูเมชนะครับ มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ แกน x แกน y แกน z นะครับ นี่ก็จะเป็น direction ครับกับผมขอจบการนำเสนอชิ้นงานนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ